ไม่ได้มีแค่ความสุข เปิดชีวิตหญิงวัย 94 แต่ร่างกายเท่าคนวัย 30 เบื้องหลังสุดเจ็บปวด คุณยายวัย 94 ปี แต่ร่างกายอ่อนเยาว์เท่าคนวัย 30 เปิดเบื้องหลังชีวิตเคยสูญเสียครั้งใหญ่ ที่สึนามิพรากชีวิตญาติไป 7 คนพร้อมๆกัน หากคุณคิดว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จะทำให้คุณอายุยืนขึ้นคุณอาจคิดถูก แต่แค่นั้นอาจยังไม่พอ คุณยายฮิเดซาโตะวัย 94 ปี จากจังหวัดอิวาเตะประเทศญี่ปุ่น แม้อายุจริงจะล่วงเลยเกือบ100 ปี แต่กลับดูเหมือนคนวัย 70-80 ปีเท่านั้น ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือหลอดเลือดของเธอมีสภาพเหมือนคนอายุเพียง 20 ปี และร่างกายโดยรวมก็เทียบเท่าคนวัย 30 ปี คุณยายฮิเดะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาหลายปีแล้ว เธอเข้านอนตอน 5 ทุ่มตื่น 6 โมงเช้าเพื่อเตรียมอาหารเช้า และเริ่มออกกำลังกายเบาๆตอน 6 โมงครึ่งจากนั้นจึงนั่งรับประทานอาหารเช้าอย่างช้าๆ พร้อมชมละครเช้าทางช่อง NHK กิจวัตรประจำวันของเธอคือการเย็บผ้าทำหุ่นเชิด และอ่านนิตยสารในยามว่าง คุณยายไม่ใช้ลิฟต์เลย เธอเลือกเดินขึ้นลงบันไดตลอด โดยรับประทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ และปลาอย่างสม่ำเสมอด้วย ฉันไปจ่ายตลาดสัปดาห์ละ2 ครั้ง เพื่อซื้อผักเยอะมาก และชอบกินนัตโตะ ฉันกินเยอะเลยละคุณยายกล่าวพร้อมรอยยิ้ม สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ เธอออกกำลังกายขณะอาบน้ำด้วยการเตะขาลงน้ำถึง 500 ครั้งทุกวัน แม้จะใช้ชีวิตตามลำพัง แต่คุณยายฮิเดซาโตะกลับมีความสุขและร่าเริงอยู่เสมอ ในการตรวจสุขภาพเมื่อเดือนกันยายนปี 2023 พบว่าร่างกายของเธอมีสภาพเทียบเท่าคนวัย 36 ปี และหลอดเลือดก็ยังแข็งแรงเหมือนคนวัยเพียง 20 ปีเท่านั้น คุณยายมีส่วนสูง 163 เซนติเมตร ดัชนีมวลกาย BMI อยู่ที่ 23.9 และมีไขมันในร่างกายเพียง 25% ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์แข็งแรงมากสำหรับหญิงวัย 30 ตอนแรกเจ้าหน้าที่คิดว่าเครื่องตรวจอาจขัดข้อง จึงทำการตรวจซ้ำอีก 3-4 ครั้งเพื่อความแน่ใจ ชีวิตไม่ได้มีแค่ความสุข เธอเคยสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ แม้หลายคนโดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวจะชื่นชมในพลังบวก และทัศนคติที่สดใสของคุณยายฮิเดะ แต่กลับไม่อยากเชื่อว่าเธอเคยผ่านความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ในชีวิตมาแล้ว ในปี 2011 แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทางตะวันออกของญี่ปุ่นที่มาพร้อมคลื่นสึนามิกว่า 10 เมตร ได้พรากชีวิตญาติของเธอไปถึง 7 คน แต่แทนที่จะจมอยู่กับความเศร้าเสียใจ คุณยายเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบเรียบง่าย มุ่งอยู่กับปัจจุบันและมองไปข้างหน้า ปล่อยวางความทุกข์ทางใจ และเชื่อว่าความสุขนั้นไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ขอแค่ยังมีชีวิตอยู่ได้ลิ้มรสอาหารอร่อย และมีวิถีชีวิตที่เป็นระเบียบเพื่อดูแลสุขภาพเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว บ้านของคุณยายซาโตะสะอาดสะอ้านอยู่เสมอ เธอทำอาหารทานเองครบ3 มื้อต่อวันด้วยฝีมือตัวเอง ฝากถึงสื่อหากวันหนึ่งจากไป คุณยายฮิเดะฝากไว้ว่า หากวันหนึ่งเธอจากไปขออย่าให้สื่อเขียนว่าเธอเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ขอให้จดจำในฐานะผู้หญิงที่มีชีวิตอย่างสดใสมองโลกในแง่ดี และถ่ายทอดความรักผ่านหุ่นเชิด ซึ่งกลายเป็นเพื่อนทางใจให้ผู้คนที่กำลังเผชิญช่วงเวลายากลำบาก ท้ายที่สุด ไม่ว่าเราจะมีชีวิตยืนยาวเพียงใดสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณค่า และความหมายของการใช้ชีวิตต่างหาก รู้ว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงไหน เพราะเวลาเป็นเพียงขีดจำกัดที่เราตั้งขึ้นมาเองเท่านั้น